ค่ะ สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณราชวิทยาลัยนะคะ ที่ให้เกียรติเชิญมาบรรยายในหัวข้อนี้นะคะ จริงๆก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ ก็คงเป็นในแง่ของมา wrap up หรือว่าเรามาดูว่ามันมีข้อมูลอะไรนะคะ ที่เราจะมาประยุกต์ใช้กับคนไข้ของเราได้บ้างนะคะ เวลาเราพูดถึงเรื่องของสุขภาพนะคะ หลาย ๆ คนก็มุ่งเรื่องของการรับประทานอาหาร แต่จริง ๆ การมีสุขภาพที่ดีเราคงมองเป็นแง่องค์รวมนะคะ ก็คือคนไข้จะต้องมีเรื่องของ physical mental แล้วก็ social well-being นะคะ รวมถึงการไม่เป็นโรค ดังนั้นเราจะเห็นว่าในแง่ของการดูแลก็ควรจะดูเป็นองค์รวมนะคะ ทีนี้ทำไมเราถึงต้องมาพูดกันถึงเรื่องของ diet นะคะ หลาย ๆ คนก็บอกว่าการที่คนไข้เนี่ยกินอาหารที่ดีหรือว่ามีโภชนาการที่ดีเนี่ยเราต้องการอะไรนะคะ หลักๆก็คือช่วยป้องกันหรือว่าลดการเกิดโรค ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากอาหารก็คือกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เอส นะคะ ก็คือโรคที่เป็นโรคเบาหวานความดันไขมัน ซึ่งทุกคนเนี่ยเจอคนไข้ประจำนะคะ เราจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยมันมากกว่าในกลุ่ม Metabolic Syndrome นะคะ จริงๆในผู้สูงอายุเองทางด้านขวามือนะคะ หรือว่าคนไข้ที่มีปัญหาอย่างเช่นมี depression นะคะ cognitive impairment อันนี้ก็เกิดจากไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมาะสมเช่นกันนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ อาจจะช่วยปรับเปลี่ยน factor อื่น ๆ ได้นะคะ เราจะเห็นว่า risk factor ของการเกิด เอ็น ซี ดี เอส จริง ๆ มันเยอะมากนะคะ มันมีทั้ง genetics นะคะ หรือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่เราอาจจะแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่เราจะเห็นว่าพฤติกรรมเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราเจอใน risk factor นั้น ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุหรี่เหล้า physical activity แล้วก็เรื่องของอาหารนั่นเองนะคะ ในแง่ของอาหารนะคะ ก็มีหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ ที่บอกว่าการรับประทานอาหารที่จะทำให้เราเกิดโรคนะคะ หลักๆก็คือการทานอาหารที่เป็น processed meat นะคะ หรือว่ากลุ่มที่เป็นเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็อาหารที่มีโซเดียมปริมาณเยอะ ร่วมกับการที่มี unhealthy lifestyle นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่ทำให้เกิดโรค อีกอันนึงที่สำคัญแล้วก็เรามามุ่งเน้นกันมากก็คือเรื่องของโรคอ้วนนะคะ เพราะว่าอาหารที่เรากินเนี่ยค่อนข้าง high calorie ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันนำมาซึ่งโรคอ้วน ซึ่งอย่างเช่นในแง่เบาหวาน session ที่แล้วเราก็บอกว่าเรามุ่งเน้นเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ เพราะนั้นโรคอ้วนเป็นโรคที่เราอาจจะต้องให้ความสำคัญว่ามันเป็นรากของการเกิดโรคต่างๆในกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เอส บางทีเรามุ่งแต่การรักษาแบบให้ยาลดความดัน ลดเบาหวานนะคะ แต่ว่าไม่ได้มองที่น้ำหนักของคนไข้ ดังนั้น จริง ๆ แค่คนไข้มีโรคอ้วนอย่างเดียวก็ถือว่าเป็นโรคแล้วเราก็ต้องให้การรักษาในแง่ของการควบคุมน้ำหนักนะคะ เพราะนั้นในแง่ของการวินิจฉัยโรคอ้วนจริง ๆ คิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้ก็จะมาย้ำว่าเรามีเกณฑ์ที่แตกต่างกันนะคะ ระหว่างคนเอเชียกับคนทางด้านยุโรปนะคะ ของเราเนี่ยตัวเลขตัด บี เอ็ม ไอ จะต่ำกว่า โดยเราเอาเกณฑ์ overweight ที่ บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบสาม แล้วก็เกิน ยี่สิบห้า เรานับว่าเป็นโรคอ้วนนะคะ นอกจากนั้นนะคะเราไม่ได้ดูที่ตัวเลขของน้ำหนักที่เป็น บี เอ็ม ไอ อย่างเดียว เราแนะนำให้ดู waist circumference ด้วยนะคะ โดยใน guideline นะคะเขาบอกว่าคนไข้ควรได้รับการ check up annual บี เอ็ม ไอ ทุกๆ ปีนะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาของบ้านเราคือบางทีตรงหน่วยคัดกรองก็ไม่ได้ชั่งน้ำหนักผู้ป่วย แล้วก็มักจะถามเอา ซึ่งบางครั้งอ่ะคนไข้ก็ไม่เคยชั่งแล้วก็ไม่ได้ชั่ง หรือคนไข้หลาย ๆ คนก็อาจจะกลัวตาชั่ง โดยของตัวเองบางทีแบบน้ำหนักที่record เป็นน้ำหนัก สิบ ปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องย้ำนิดนึงว่าต้องเป็นการตรวจจริง ๆ นะคะ หลังจากนั้นใครที่เข้าเกณฑ์ตั้งแต่ overweight ขึ้นไปก็แนะนำแบบง่ายๆทางคลินิกก็คือเราให้วัด waist circumference นะคะทำไมต้องวัด waist circumference นะคะ ก็คือเป็นการวินิจฉัยภาวะอ้วนลงพุงนะคะ เพราะว่าเราพบว่าการใช้เกณฑ์แค่น้ำหนักบางทีมันก็ไม่ได้บอกว่าคนนั้นเป็นโรคอ้วนใช่ไหมคะ ไม่นั้นเราก็จะมองแต่ตัวเลข ดังนั้นเนี่ยการที่มีปัญหามันเกิดจากการที่มีไขมันเยอะ ดังนั้นน้ำหนักส่วนสูงที่เท่ากัน body composition อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะนั้นเราดูว่าถ้าอ้วนลงพุงเนี่ยแน่นอนนะคะก็คือ waist circumference ในผู้ชายเกิน เก้าสิบเซนติเมตรผู้หญิงเกิน แปดสิบเซนติเมตรนะคะ ก็บอกว่าคนนั้นเนี่ยจะมีความเสี่ยงในแง่ของ cardiovascular risk มากขึ้นนะคะ ในคนที่เป็นโรคอ้วนแล้วก็มีน้ำหนักตัวเกิน เพราะว่าตัว white adipose tissue ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ก่อให้เกิดปัญหาก็คือมี inflammatory cytokine มี free fatty acid ในเลือดมากขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดเป็นภาวะที่เราเรียกว่า lipotoxicity แล้วก็นำมาซึ่งโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น atherosclerosis นะคะ หรือว่าในกลุ่ม metabolic syndrome นั่นเองนะคะ คราวนี้พอมาถึงในแง่ของ diet นะคะ ในปัจจุบันในสมัยก่อนเราอาจจะว่าคนไข้ต้องกินไม่กินหวานไม่กินมันไม่มีไม่กินเค็มอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เรามักจะแนะนำแต่บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ไอเดียที่ชัดเจนกับผู้ป่วย ในแง่ของการดูแลด้านโภชนาการเนี่ยมันต้องเป็น intensive ก็คือต้องเป็นสหสาขาหรือว่าเป็น holistic approach นะคะ ต้องดูจากพฤติกรรมของผู้ป่วยว่าเขาใช้ชีวิตอย่างไร เขากินอย่างไร แล้วก็สิ่งที่เราแนะนำเนี่ยต้องเข้ากับภาวะแวดล้อมของคนไข้เศรษฐฐานะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเนี่ย key เราเราบอกว่าเราจะต้องดูเป็น dietary pattern นะคะ ก็คือลักษณะอาหารที่ทาน มากกว่าที่อาจจะไปคำนวณเป็นแคลอรี่เท่านั้นโปรตีนเท่านี้ เพราะมันอาจจะทำได้ยากนะคะ ให้ดูให้เหมาะแล้วก็เปลี่ยนให้เป็น dietary pattern ที่อาจจะมีประโยชน์นะคะ โดยเรามุ่งเน้นเรื่องของปริมาณนะคะ คุณภาพอาหาร แล้วก็ในแง่ของ health outcome ของผู้ป่วยนะคะ ดังนั้นถ้าเราบอกว่าในหัวข้อวันนี้บอกว่าเป็น healthy dietary pattern นะคะ ก็จริงๆมันมี dietary pattern เนี่ยเยอะมากนะคะ ก็ไปดูว่าจริงๆเขามีการจัดลำดับนะคะ ถ้าเป็นของประเทศสหรัฐอเมริกาเขาจะจัดอันดับ ranking ของ dietary pattern คือไม่ได้ดูในแง่ของสุขภาพอย่างเดียวนะคะ ก็ต้องดูว่ามันทำได้ไหม ราคาเหมาะสมหรือเปล่านะคะ แล้วก็เหมาะกับการทำในระยะยาวไหม เพราะว่าเราเราพูดถึงเรื่องไลฟ์สไตล์แปลว่าต้องทำได้ตลอดชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น สอง dietary pattern ที่จะมาพูดให้ฟังวันนี้นะคะ ก็คือเป็น ranking ที่จัดซึ่ง top second เนี่ยมาหลายปีแล้วนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของ Mediterranean Diet กับ Dash Diet นะคะ คิดว่าหลายๆคนก็คงจะได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ จริงๆ Mediterranean Diet เนี่ยเขาบอกว่าเป็นอาหารที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ มันมีการศึกษาที่support เยอะมากแล้วก็เป็น อาร์ ซี ที มีทั้งขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่นะคะ โดยผลเนี่ยก็จะมุ่งเน้นเรื่องของการป้องกันการเกิด cardiovascular disease นะคะ type two diabetes cancer ในแง่ของ age related cognitive decline ก็มี study รวมถึงเรื่องของการลดน้ำหนักหรือว่า obesity นะคะ มาดูว่ากินอย่างไรนะคะ หลักๆจะดูว่ามันค่อนข้างออกไปทาง plant based นิดนึงก็คือจะกินเป็นกลุ่มที่เป็นธัญพืชเป็นหลักนะคะ กินแป้งเชิงซ้อนก็คือแป้งที่ไม่ขัดสีนะคะ เราดูที่ฐานพีระมิดแล้วก็กินผักผลไม้นะคะ กินกลุ่มที่เป็นเนื้อสัตว์ที่เป็น low saturated fat นะคะ ก็มุ่งเน้นไปที่อาหารทะเลกับปลานะคะ หลีกเลี่ยงอะไรนะคะ เขาไม่ให้กินพวก red meat บ่อยนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกน้ำตาลนะคะ ในแง่ของไข่หรือว่าเป็นพวกเนื้อหมูเนื้อไก่หรือว่าชีสโยเกิร์ตนี่ก็กินนานๆครั้งเป็นระยะเวลาแบบสัปดาห์ละครั้งอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่เราจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยมันมีฐานใหญ่อยู่อันหนึ่งที่หลายๆคนไม่ค่อยได้พูดถึงก็คือมันไม่ใช่แค่เรื่องอาหาร จะต้องมี social life แล้วก็ physical activity รวมถึงการดื่มน้ำนะคะ ในแง่ของไวน์เป็นอันนึงที่มาจากการศึกษาของ Mediterranean Diet แล้วก็เป็นตัวที่หลาย ๆ คนก็จะบอกว่าอ่านั้นต้องกินไวน์เพื่อป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าให้กินแค่ moderate drink ก็คือถ้าเป็นผู้ชายก็ประมาณสอง drink ผู้หญิงหนึ่ง drink นะคะ แต่ถ้าไม่เคยกินเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกินนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าไม่เคยกินก็ต้องมากินเพื่อให้กินแบบ Mediterranean Diet นะคะ คราวนี้มาดูในแง่ของเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ จริงๆมีการศึกษาที่เขาแบ่งกลุ่มอาหารออกเป็น สาม กลุ่มก็คือเป็น low carb กับ low fat จริงๆ Mediterranean diet ก็ถูกเอามาศึกษาเป็นตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของ moderate fat นะคะ เราจะเห็นว่า low fat เนี่ยเป็น low fat แบบไหนนะคะ ถ้าเป็น healthy low fat ก็หมายความว่า total fat เนี่ยจะไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะต้องลดในเรื่องของ saturated fat แล้วก็ควบคุมเรื่องของ cholesterol นะคะ ในขณะที่ low carb นี่ก็จะเป็นกึ่งกึ่งที่เป็น ketogenic diet ก็คือ carb ในช่วงแรกเนี่ยจะไม่เกิน ยี่สิบ กรัม หลังจากนั้น maximum จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แต่อันนึงที่สำคัญของ ketogenic diet ที่เป็น healthy ในกลุ่ม low carb ที่ถูกเอามาใช้ใน study ก็คือไม่ได้กิน high saturated fat จะเห็นว่าเขาเน้นนะคะว่าซอสของโปรตีนหรือ fat จะต้องมาจาก vegetable source นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้แบบเหมือนบ้านเราที่อาจจะแบบว่าบางคนเข้าใจผิดก็กินน้ำมันหมูกินไขมันจากไขมันอิ่มตัวเป็น main หลัก อันนี้อาจจะไม่ได้ตรงตามการศึกษานะคะ เราจะเห็นว่า baseline characteristic ของผู้ป่วยเนี่ยไม่ต่างกัน จะเห็นว่าทุกลักษณะของอาหารเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้เหมือนกันหมดนะคะ แต่ในกลุ่มที่เป็น Mediterranean Diet เนี่ยจะเห็นจุดเด่นว่าก็จะส่งเสริมในแง่ของการลดคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล แล้วก็เพิ่ม เอช ดี แอล ได้นะคะ ในกลุ่ม Low Carb Diet เนี่ยจุดเด่นก็จะเป็นเรื่องของลดไตรกลีเซอไรด์เป็นหลักนะคะ ทีนี้ใน Mediterranean Diet ก็จะมีการทำ อาร์ ซี ที ที่ดูเรื่องของน้ำหนักนะคะ ตั้งแต่ระยะสั้นอย่างที่บอกก็คือที่ หนึ่ง เดือนไปจนถึง สอง ปีนะคะ เราจะเห็นว่า favor ว่าคนที่ทำ Mediterranean Diet สามารถที่จะควบคุมน้ำหนักได้ แต่ถ้ามาดูว่ากลุ่มไหนที่ on Mediterranean Diet แล้วก็คุมน้ำหนักได้นะคะ จะต้อง หนึ่ง ก็คือต้องเกิดการลดพลังงานนะคะ ก็คือไม่ใช่มีพลังงานเกินก็ลดน้ำหนักได้มี physical activity นะคะ รวมถึงทำไประยะยาว พวกนี้อาจจะไม่ได้แบบเห็นผลในช่วงสั้นๆ ส่วนใหญ่จะทำเกิน หก เดือนก็จะเริ่มเห็นผลของเรื่องการควบคุมน้ำหนักได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะยังพบการศึกษาที่บอกว่าสามารถช่วยในแง่ของ secondary prevention ในแง่ของ cardiovascular disease นะคะ ก็คือคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจไปแล้วนะคะ ให้กินแบบ Mediterranean diet เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมในแง่ของการ prevent ในเรื่องของ secondary ได้นะคะ นอกจากนั้นในปัจจุบันนะคะ เราก็มีการพูดถึงเรื่องของ gut microbiota ใช่ไหมคะ ก็คือเราบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสุขภาพของคนเราเนี่ยมันมีแบคทีเรียหรือว่าเป็นจุลชีพเล็ก ๆ ที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยเป็นตัวกำหนดเราไม่ใช่เราเป็นคนกำหนดนะคะ เพราะนั้นเราจะพบการศึกษา หลังๆนะคะก็เริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องของ gut microbiota มากขึ้นนะคะ เราพบว่าการกินอาหารที่มีรูปแบบแตกต่างกันเนี่ย จะส่งผลต่อแบคทีเรียหรือว่าจุลชีพในลำไส้ของเราไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งเราพบว่าการกินแบบ Mediterranean diet จะเพิ่มความหลากหลายของตัวแบคทีเรียดีในลำไส้ได้นะคะ ดังนั้นก็favor ว่ากลุ่มอาหารในกลุ่ม Mediterranean diet น่าจะมีผลดีต่อสุขภาพทั้งในแง่ของการป้องกันโรค การรักษาโรครวมถึงการปรับในเรื่องของ gut microbiota ซึ่งจะเป็นผลระยะยาวนะคะ อีกอันนึงซึ่งเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเป็นอันดับ สอง ก็คือ DASH Diet นะคะ มันคืออะไร จริงๆจะเห็นว่า pattern จะคล้ายกันมาก เพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบ แล้วก็อันเนี้ย key เขาคือจุดมุ่งหมายแรกคือเอามาป้องกันการเกิดในแง่ของการลดความดันโลหิตนะคะ ตามชื่อเลยนะคะ เป็น Dietary Approach to Stop Hypertension นะคะ โดย key เขาเนี่ยจะยึดมุ่งในในเรื่องของการลดโซเดียมด้วยนะคะ เราจะเห็นว่า pattern การกินนะคะ จะดูในวงกลมครึ่งหนึ่งจะเป็นเรื่องของคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ มีแบบเป็นพวกธัญพืช แล้วก็มีผักมีผลไม้นะคะ จะเน้นการกินไข่เออเนื้อสัตว์ที่เป็นกลุ่มที่เป็นไขมันต่ำหรือว่ามีไขมันอิ่มตัวน้อย แล้วก็จะกินไขมันจากพืชนะคะ รวมถึงมีการกิน dairy product ก็จะกินเป็นกลุ่ม low fat เหมือนกันนะคะ เพื่อลดเรื่องของ saturated fat นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาอยู่ใน guideline ของ เอ ซี ซี เอ เอช เอ ว่าเป็น healthy diet ของ cardiovascular นะคะ โดยมุ่งเน้นว่ามันจะช่วยลดความดันโลหิตได้นะคะ ก็ถูกแนะนำอยู่ใน guideline นะคะ ทำไมถึงมุ่งไปที่การลดโซเดียมนะคะ เรามีการศึกษาที่บอกว่าการลดโซเดียมเนี่ยจะช่วยลดความดันโลหิตได้ เขามีการทำ meta analysis กับ systemic review นะคะ เปรียบเทียบ กลุ่มคนที่กินโซเดียมน้อยอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองพันสามร้อย มิลลิกรัม กับที่กินโซเดียมปกติที่เรากินกินกันอยู่ เราจะเห็นนะคะ ดูจากกราฟข้างล่างนะคะ เราจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยการลดโซเดียมเนี่ย efficacy เนี่ยเห็นผลตั้งแต่ระยะสั้นก็คือลดไปแค่ สอง สัปดาห์เนี่ยความดันเริ่มลงแล้วนะคะ แล้วก็ระยะยาวเนี่ยก็จะลดความดันได้อย่างชัดเจน โดยในงานวิจัยนะคะเขาดูเรื่องของ urine sodium นะคะว่าถ้าเรากินโซเดียมเยอะมันก็ excrete ออกมาทางไตก็ในปัสสาวะก็จะตรวจเจอโซเดียมเยอะใช่ไหมคะ ถ้ากินน้อยโซเดียมก็จะลดลงเขาพบว่าจะเริ่มต้นน่ะถ้าสมมุติว่าลด excretion ของโซเดียมในปัสสาวะเนี่ยลงทุกๆ ห้าสิบ มิลลิโมลนะคะ จะสามารถลด systolic blood pressure ได้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ซึ่งเอฟเฟกต์เนี้ยจะเห็นชัดนะคะในกลุ่มที่เป็น systolic hypertension ในคนสูงอายุนะคะ แล้วก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่คนขาวรวมถึงคนที่ตั้งต้นความดันสูงเยอะๆ ก็จะเห็นชัดขึ้นนะคะ คราวนี้มาดูในแง่ของ DASH ตัว DASH มันเป็น dietary pattern ก็คือไม่ได้มุ่งว่าลดโซเดียมอย่างเดียวแต่มันมีมากกว่านั้น เขามีการศึกษาเปรียบเทียบระหว่างเป็นอาหารทั่วไป แต่แค่ลดโซเดียมกับอาหารแบบ DASH แล้วก็แบ่งออกเป็นโซเดียมระดับต่างๆนะคะ ก็คือโซเดียมตั้งแต่โซเดียมปกติ โซเดียมต่ำที่ต่ำกว่า สองพันสามร้อย แล้วก็ต่ำมากก็คือน้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ที่เวลาเขาแนะนำในกลุ่มคนไข้ heart failure เราจะเห็นว่าถ้าเป็นฝั่งทางด้าน control ก็คือเป็นอาหารปกติที่ลดโซเดียมเนี่ยความดันมันจะลดดีเมื่อเราลดโซเดียมเยอะๆนะคะ แต่ถ้าเป็น DASH เนี่ย โซเดียมไม่ต้องลดเยอะมากเนี่ยก็เริ่มเห็นประสิทธิภาพของความดันที่ลดลง แล้วก็baseline เมื่อเปรียบเทียบทั้ง สอง กลุ่มจะพบว่ากลุ่มที่เป็น DASH diet เนี่ยจะมี efficacy ในการลด blood pressure เนี่ยได้ดีกว่าการกินอาหารปกติ แล้วก็ลดโซเดียม เรามาดูว่าแล้วใน DASH diet เนี่ยเนื่องจากมันเป็น dietary pattern จากที่เรากินเนี่ยมันมากกว่าแค่การคุมโซเดียมนะคะ มันจะมีเรื่องของการกินในแง่ของ low saturated fat นะคะ แล้วก็มีเรื่องของ อิเล็กโทรไลต์ที่เราได้จากสารอาหารที่เราทานก็คือตัวโพแทสเซียมนะคะแมกนีเซียมที่อาจจะช่วยในเรื่องของการลดความดันโลหิตได้ ดังนั้น pattern นี้ก็เลยส่งเสริมว่าเราต้องกินให้ได้แบบนี้เพื่อที่จะลดความดันโลหิต และก็key ก็คืออยู่ที่การลดโซเดียม แล้วก็ได้ high potassium แมกนีเซียมแคลเซียมจากอาหารที่ทานนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีคนโพสต์เรื่องของการได้พวกสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยลดเรื่องของการอักเสบจากการกินในพวกที่เป็นอาหารต่างๆ เหล่านี้ด้วยนะคะ คราวนี้ในประเทศสหรัฐอเมริกาเขาก็จะมีการ revise guideline ของการรับประทานอาหารเพื่อการมีสุขภาพดีนะคะ ทุกๆ ห้า ปี อันนี้เป็นของปีล่าสุดเขาก็เน้นว่า ปัจจุบันก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราไม่ได้ดูในแง่ของแคลอรี่โปรตีนต้องกินแบบนั้นแบบนี้กินเท่าไหร่นะคะ แต่ให้เน้นไปที่ nutrient dense food หมายความว่าอย่างไรก็คือทุกคำที่กินเนี่ยมีความหมายต้องได้สารอาหารที่ดีต่อร่างกายไม่ใช่ได้แต่แคลอรี่นะคะ เพราะนั้นเขาจะเน้นอะไรที่เป็น ธรรมชาตินะคะ เป็น raw food ไม่ผ่านการปรุงแต่งเยอะนะคะ แล้วก็เน้นคาร์โบไฮเดรตก็ต้องเป็น good carbohydrate ก็คือเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน good protein ก็คือเป็นโปรตีนที่ไขมันต่ำคอเลสเตอรอลน้อยนะคะ แล้วก็เป็น good fat ก็คือไขมันดี ไม่ใช่ saturated fat หรือว่า trans fat นะคะ จะเห็นว่าหลักๆที่เขามุ่งจะมีอยู่ สาม อย่างหลักนะคะ ก็คือเรื่องของไม่มี added sugar เยอะนะคะ ลด saturated fat control sodium รวมถึงในแง่ของแอลกอฮอล์นะคะ จะเห็นว่าที่คนเอามาพูดกันว่าต้องกิน moderate แอลกอฮอล์เพื่อลด cardiovascular มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มันเอามาแค่บางประโยค เขาบอกว่าถ้าไม่กินก็คือไม่ต้องกิน แต่ถ้ายังจะกินขอไม่เกิน moderate drink นะคะ อันนี้ก็อยากให้ช่วยแนะนำคนไข้นะคะ ทีนี้มันจะมีประเด็นอยู่ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบเกือบสิบเอ่อเกือบเกือบห้าปีที่แล้วนะคะ ก็จะมีความฮือฮาขึ้นมาว่า เอ้ยใน guideline เนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้อง limit คอเลสเตอรอลแล้ว เพราะว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยไม่ได้มีผลต่อโรคหัวใจอีกต่อไปนะคะ มีลงใน Times นะคะนิตยสาร Time ว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เรามาดูว่าแล้วมันเป็นแบบนั้นไหมนะคะ จริงๆ ถ้าเข้าไปอ่านใน guideline ในปีนั้นที่มีคน propose เรื่องของคอเลสเตอรอลที่เขาตัดออกไปจาก guideline จริงๆ เขาเขียนไว้ชัดเจนว่าเขาไม่ได้บอกว่าที่ที่เขาเอาออกจาก guideline ก็คือเป็นเพราะว่าลักษณะ pattern ที่ให้กินเนี่ยมันเป็นการต้องการมุ่งในเรื่องของการ limit saturated fat ซึ่งการ limit saturated fat มันเป็นการช่วยลด dietary cholesterol โดยธรรมชาติอยู่แล้ว ดังนั้นตัวที่เป็นปัญหาใน guideline ก็คือบอกว่าเป็นไขมันที่มาจากกลุ่มที่เป็น saturated fat เพราะว่าในคอเลสเตอรอลเองเนี่ยถ้าอยู่ในไข่แดงหรือว่าอยู่ในอาหารทะเล มันก็อาจจะไม่ได้มี saturated fat ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่ามันต้องเลือกชนิดตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยก็ยังลดได้ คือยังต้องลดอยู่ ถ้าสมมุติว่าเราลดในกลุ่มของ saturated fat มันก็ลดไปโดยปริยาย อันนี้เป็นเหตุผลที่มันไม่ถูกเขียนกำหนดขึ้นมาใน guideline นะคะ ทีนี้ปัญหาที่จะเจอกับผู้ป่วยบ่อยๆ โดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นกลุ่มไขมันสูงก็จะบอกว่าหมอแล้วกินไข่แดงได้ไหม เพราะว่าหมอหลายๆคนก็จะบอกคนไข้ว่าไม่ให้กินไข่แดง ถ้าเราไปดูเนี่ยหลายๆ study ในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นแบบภาพรวมนะคะ เหมือนไข่แดงเนี่ยจะไม่ค่อยมีผลต่อคอเลสเตอรอลในเลือดเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าไปดู subgroup analysis กลุ่มที่จะเพิ่ม risk ของการกิน dietary cholesterol นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น coronary heart disease ที่มี diabetes ดังนั้นถ้าเป็นโรคไปแล้ว หรือเป็นคนไข้ที่คอเลสเตอรอลสูงไปแล้วนะคะ โดยส่วนตัวของตัวเองที่แนะนำคนไข้ก็คือกลุ่มนี้มันสูงอยู่แล้ว ดังนั้นเขาก็ควรจำกัด dietary cholesterol ด้วย ถึงแม้ว่าบอกว่ามันจะ affect คอเลสเตอรอลในเลือดไม่ใช่เป็น main หลักจากอาหาร แต่เนื่องจากมันสูงอยู่แล้ว แต่ถ้าคนที่ไม่ได้มีคอเลสเตอรอลสูง หรือว่าไม่ได้มี risk นะคะ ก็จำกัด saturated fat เพราะเป็นไขมันที่ไม่ดี แต่ในแง่ของคอเลสเตอรอลยกตัวอย่างเช่น จากไข่เองเนี่ยก็อาจจะกินได้นะคะ เพราะว่าจริงๆเราพบว่าพวกนี้เป็นเรื่องของ genetics เราจะเห็นว่าบางคนคอเลสเตอรอลก็ไม่สูง ในขณะที่บางคนเนี่ยสูงเอาสูงเอานะคะ เราพบว่ามันเป็นเรื่องของ genetic response นะคะ เราพบว่า สองส่วนสาม ของ population เนี่ยเป็น hyporesponder คือกิน dietary cholesterol แล้วคอเลสเตอรอลในเลือดอาจจะไม่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคำแนะนำของคนทั่ว ๆ ไป เราต้องบอกว่าเวลาเป็น general practice ที่แนะนำเนี่ยเราไม่รู้ว่าคนนั้นเนี่ย genetic เป็นอย่างไร เพราะนั้นเวลาเราแนะนำเนี่ยมันไม่ได้ว่าแบบต้องออนั้นแต่เราแนะนำบน safety ดังนั้นหลาย ๆ ครั้งเราจะเจอคนไข้ตำหนิว่าหมอเนี่ยแบบทำไมล้าหลังเดี๋ยวนี้มันกินได้คือคำแนะนำเนี่ยทำเพื่อความปลอดภัย หมายความว่าถ้ากินแบบเนี้ยอยู่ปลอดภัยแน่ ๆ เพราะฉะนั้นถ้ามีโรคในคำแนะนำในปัจจุบันก็บอกว่าถ้าเป็นเบาหวานไขมันความดัน หรือว่าโรคหัวใจเนี่ยก็ให้ limit นะคะ ถ้าเป็นของไทยบอกว่า สาม ฟองต่อสัปดาห์ ถ้าเป็นต่างประเทศก็บอกว่าอย่างน้อยเนี่ยไม่เกิน หนึ่ง ฟองต่ออาทิตย์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนทั่วๆไปอย่างน้อยกินได้แน่ๆหนึ่งฟองต่อสัปดาห์เนี่ยปลอดภัยแน่ แต่มากกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะต้องดูเป็นคนๆนะคะ โดยส่วนตัวก็คิดว่าก็ต้องดูผลเลือดแล้วดูfactor อื่นๆ อย่างเช่น พฤติกรรมการใช้ชีวิต เพราะว่ามันมี risk factor ต่างๆ ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของ dietary cholesterol นะคะ สุดท้ายในปัจจุบันเขาก็เลยแนะนำในกลุ่มที่บอกว่าทำได้ง่ายก็คือเรื่องของ plate model นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบจานอาหารสุขภาพที่ทางสหรัฐอเมริกาแนะนำให้ประชาชนใช้ เพราะว่าอะไรนะคะ เขาบอกว่ามันไม่ต้องมี educate อะไรเยอะ ก็คือให้มองในหนึ่งจานอาหาร สามารถใช้ได้กับคนทุก education คนที่ไม่มีความรู้ คนที่พื้นฐานความรู้น้อยก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เขาก็บอกว่าให้กินครึ่งจานเนี่ยเป็นผักผลไม้ แล้วก็อีกหนึ่งในสี่เป็นธัญพืช แล้วก็หนึ่งในสี่เป็น healthy protein นะคะ เราจะเห็นว่าผักก็ต้องเน้นให้มีหลากสีสันนะคะ เป็นผักมากกว่าผลไม้ โดยผลไม้นี่ก็จะเป็นกลุ่มผลไม้ที่เป็น moderate to low G I นะคะ แล้วก็ธัญพืชก็ต้องเป็น unrefined ก็คือเป็น complex carbohydrate มีไฟเบอร์สูง เนื้อสัตว์ก็ควรจะเป็นเนื้อสัตว์ไม่ติดมันหรือเป็นโปรตีนที่ดีจากพืชไม่ว่าจะเป็นถั่วเปลือกแข็งนะคะ หรือว่าธัญพืชต่างๆ กินโปรตีนจากไข่แล้วก็ซีฟู้ดได้นะคะ รวมถึงกินน้ำมันที่ดีก็คือ healthy oil นะคะ ก็คือกลุ่มน้ำมันที่เป็น MUFA กับ PUFA ไม่ใช่ high saturated fat นะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คือจานอาหาร สองหนึ่งหนึ่ง นะคะ ที่ถูกสสส แนะนำอยู่ รวมถึงเรามีkey อันนึงเพิ่มเข้ามาให้กับคนไข้ เพราะว่าอาหารบ้านเรามันปรุงแต่งรสเยอะนะคะ ก็คือ หกหกหนึ่ง คืออะไรก็คือน้ำตาลไม่เกิน หก ช้อนชา น้ำมันต่อมื้อต่อวันไม่เกิน หก ช้อนชา แล้วก็เกลือไม่เกิน หนึ่ง ช้อนชา นี่ก็จะเป็นเรื่องของจำกัดเรื่องเอ่อโซเดียมนะคะ ในแง่ของ micronutrient supplement หรือว่า supplement ต่างๆ เรื่องวิตามินจำเป็นต้องกินไหมนะคะ จริงๆ เขาก็ส่งเสริมว่าเราควรจะกินจากอาหารนะคะ ถ้าไปดูสรุปในปัจจุบันข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะคะว่าการกินวิตามินจะช่วยป้องกันการเกิดโรคต่างๆ ได้ แต่มีการ against การรับประทานในกลุ่มเบต้าแคโรทีนกับวิตามิน E นะคะในระยะยาว เพราะว่าไม่ได้ช่วยป้องกันการเกิด cardiovascular disease และ cancer และพบว่าบาง study associate กับการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิด ซี วี outcome แล้วก็ cancer ได้นะคะ คราวนี้ในปัจจุบันก็จะมีเรื่องของ nutrition ก็จะเริ่มพูดถึงการ target เฉพาะบุคคล เพราะเราบอกว่าแต่ละบุคคลเนี่ยมีการตอบสนองต่ออาหารหรือโภชนาการไม่เหมือนกัน เพราะเป็นเรื่องของพันธุกรรมนะคะ อันที่top hit มาแรก ๆ ก็จะเป็นเรื่องของการกินตามกรุ๊ปเลือดนะคะ เรามาดูว่ามี study รองรับไหมนะคะ อันนี้เป็นการศึกษาที่เขาเอาคนไข้เนี่ยมากินตามกรุ๊ปเลือดตามคำแนะนำนะคะ เขาก็บอกว่าเราจะเห็นว่ากรุ๊ปจริงๆเนี่ยถ้าเป็นส่วนตัวตัวเองแล้วมีคนไข้มาบอกว่าเนี่ยคุณหมอจะกินตามกรุ๊ปเลือดได้ไหม เราจะดูว่าจริง ๆ มันไม่ได้อันตรายอะไร เพราะว่าลักษณะ pattern ก็เป็น healthy diet ทั่ว ๆ ไปนะคะ แต่กลุ่มที่จะมีปัญหาคือกลุ่มเลือด O นะคะ เพราะ O เนี่ยจะให้กิน high meat แล้วก็ avoid พวกธัญพืช ดังนั้นกลุ่ม O เนี่ยโดยส่วนตัวก็จะบอกว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นกลุ่มเลือดอื่นเนี่ยเราจะดูว่าลักษณะอาหารมันก็ดูไม่ได้เป็นอันตรายอะไรใช่ไหมคะ แต่ในการศึกษาเนี่ยเขาก็จะเอาคนที่กรุ๊ป A แล้วก็กินตามกรุ๊ป A เยอะๆ ก็จะเป็นมาเปรียบเทียบกับกลุ่มที่เป็นกรุ๊ปเลือดอื่น แต่มากินตามกรุ๊ป A เราจะเห็นว่าผลการศึกษาเนี่ยไม่ขึ้นกับตัวกรุ๊ปเลือดนะคะ ก็ถ้ากินตามแบบ A เนี่ยจะไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ป A หรือไม่ใช่กรุ๊ป A เนี่ยจะสามารถลดน้ำหนัก ลดความดัน ลด waist circumference แล้วก็มี lipid profile ที่ดีขึ้น ถ้าเป็นกรุ๊ป B นะคะเหมือนกันคือไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ป B หรือว่ากรุ๊ป B เองหรือไม่ใช่กรุ๊ป B แล้วกินตามอาหารที่เป็น pattern ของกรุ๊ป B ก็บอกว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแต่เหมือนจะช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล ได้นะคะ ถ้าเป็นกรุ๊ป เอ บี เนี่ยก็ออกมาคล้ายๆกันก็คือไม่แตกต่าง แต่ว่าพบว่าคนที่กินเป็นแบบกรุ๊ป เอ บี ไม่ว่าจะกรุ๊ปเลือดไหนนะคะ ก็สามารถช่วยลด blood pressure control lipid อินซูลิน แล้วก็ HOMA ไอ อาร์ ได้นะคะ แต่ถ้ากรุ๊ป O เนี่ยเห็นประโยชน์แค่ลดไตรกลีเซอไรด์นะคะ คราวนี้ในการสรุปนะคะเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับกรุ๊ปเลือด แต่มันเกี่ยวกับ pattern ของอาหารที่ทานที่มีผลต่อสุขภาพมากกว่า ดังนั้น อันนี้ก็บอกว่าอาจจะไม่ได้ช่วยคือไม่ได้จำเป็นต้องกินตามนั้นนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันมันก็จะมีการตรวจว่าแล้วจริงๆนะเราอาจจะเป็นคนไม่ถูกกับแป้ง ไม่ถูกกับไขมันนะคะ ก็มีคนพูดประเด็นนี้ อันนี้ก็เป็นการศึกษาที่เอามาให้ดูนะคะเขาก็คือเอาคนที่ตรวจมาแล้วบอกว่าต้องกินแบบ low fat ให้กินแบบ low fat ตรวจมาแล้วเป็น low fat แต่ให้กินแบบ high fat หรือไม่สนใจสิ่งที่ตรวจได้เราจะเห็นว่าไม่มีความแตกต่างกันเลยนะคะ ถ้าเราควบคุมแคลอรี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ลดน้ำหนักได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นปัจจัยก็คือไม่เกี่ยวกับในงานศึกษานี้ยังไม่ได้favor ว่ามันเกี่ยวกับ genetic เนี่ยมันอยู่ที่ชนิดอาหารแล้วก็การควบคุมพลังงานมากกว่า ในแง่ของ exercise นะคะ อันนี้ ก็ต้องพูดนิดนึง เพราะว่ามันต้องมาในแง่ของไลฟ์สไตล์ดังนั้นเนี่ยในแง่ของ health benefit ก็ส่งเสริมว่าคนไข้ต้องมี physical activity นะคะ เพื่อที่จะ improve ในเรื่องของ cardiorespiratory system นะคะ เรื่องของ muscular fitness bone แล้วก็ cardio metabolic health นะคะ แล้วก็มี positive outcome ในการควบคุมน้ำหนัก รวมถึงช่วยในเรื่องของ mental กับ social health ที่เรากล่าวไปแล้วนะคะ มีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราแนะนำคนไข้ว่าต้องเดินวันละหมื่นเก้า มี study รองรับนะคะ เรามาดูอันนี้น่าสนใจเขาก็ไปทำการศึกษาดูว่า แล้วจริงๆ เราต้องเดินกี่ก้าวแล้วพบว่ายิ่งเดินก้าวเยอะก็จะทำให้สุขภาพดีขึ้นนะคะ ถ้าเราดูจากกราฟตามความชันนะคะถ้าอายุน้อยกว่า หกสิบ ปีเนี่ยให้เดินอยู่ที่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน เก้า up นะคะ ถ้าอายุมากกว่า หกสิบ ปีเนี่ยก็ให้เกิน ห้าพันเก้า ก็จะช่วยทำให้ outcome ทางด้านสุขภาพเนี่ยดีขึ้น ดังนั้นที่บอกว่าต้องเดินเยอะนับก้าวอันนี้ก็มี study รองรับนะคะ โดยสรุปนะคะ คงไม่ใช่แค่เรื่องอาหารอย่างเดียวนะคะ ก็ประกอบว่าจะต้องกินเพื่อควบคุมน้ำหนักก็คือกินให้มันน้อยลงไม่ได้กินพลังงานเยอะให้มี balance ของ nutrient นะคะ ที่เหลือการนอนก็สำคัญนะคะ การมี physical activity ก็สำคัญรวมถึง mental health ก็คือการเขาบอกว่าเราต้องคิด positive แล้วก็ต้องรักคนรอบข้างก่อนนะคะ อันนี้ก็จะทำให้สุขภาพโดยรวมเนี่ยเป็นสุขภาพที่ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะมีสุขภาพดีขึ้น เราก็ต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกๆมิตินะคะ ขอบคุณค่ะ